ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับช่องลูกไก่เฮ้ยนั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่กับตัวละครที่ชื่อว่า เดอะเนิร์สนั่นเองนะครับผมเป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกมละ <laughs> สำหรับคนที่เล่นเก่งนั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวที่เล่นถ้าเล่นเป็นนี่คือโหดจัดเลยถ้าเล่นไม่เป็นนี่ก็คือแบบโหดตัวนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมก็เล่น Nurse ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผมก็ไปฝึกเล่นมาสักพักก็ละก็จะมาโชว์ skill play ที่มีให้ดูนะครับผมว่ามันจะโหดสักเท่าไหนนะครับผม วันนี้ที่เราใช้ perk นะครับผมก็จะมี หัวหมูทานาแล้วก็กระทืบเครื่องแรงแล้วก็อีก perk หนึ่งนะครับผมก็จะเป็น BaByCK นะครับผมอันนี้ตอนที่กดเจอเซอร์นะครับผมหรือว่ากดที่หาห้องเรา <laughs> ไม่ได้อัดตอนหน้าเกมนะครับผมเพิ่งไปเจอ content ในเกมมาพอดีว่าเขาใส่กุญแจมา3ดอกนั่นเองนะครับผมก็เลยเพิ่งมาอัดย้อนหลังให้นะครับผมตอนจบเกมก็ เป็น <laughs> กลายเป็น BaByCK 3แล้วนั่นเองนะครับผมแต่ในคลิปนะครับผมที่ได้ดูวันนี้ก็จะเป็นBaByCK 2นะครับผมก็ add-on ก็ไม่ได้ใส่ไปนะครับผม offering ก็ไม่ได้ใส่นะครับผม ก็สำหรับเซต perk ในวันนี้นะครับผมก็จะมีเท่านี้นะครับผมแต่ที่เล่นในปัจจุบันนะครับผมเอา BaByCK ออกแล้วก็ใส่ rune นะครับผมก็ รู้สึกว่าเซตนี้ก็จะดีกว่านะครับผมแต่ก็จะหาเซอร์ยากหน่อยนะครับแล้วก็ต้องมาดูแล rune ดีๆด้วยนะทำไมวันนี้จะพูดเพราะจังเลยวะ <laughs> ก็จะเป็นยังไงในเกมก็ ไปรับชมกันเลยครับ โอ้โห คอนเทนต์จัดๆเลย <laughs> กุญแจ3ดอกกับด่านไมเคิลนะ ด่านไมเคิลนี่ผมเล่น Nurse นี่ไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ด้วยนะรู้สึกว่าเล่นถ้าให้เลือกเนี่ยคือไม่อยากเจอด่านนี้ที่สุดละที่เล่น Nurse เนี่ย เพราะว่าเป็นบางที่เนี่ยมัน blink ไม่ถึงนะ เจออย่างไวเลย <laughs> มา Nurse เดินตีนะเราเป็นสาย Nurse เดินตีนะ <laughs> บางจังหวะนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้อง blink นะแบบจังหวะเมื่อกี้นะ สวนด้วยวะตัวนี้ ไม่ถึงนะ เฮ้ยดูขย่อนะ <laughs> อะไรวะน่าอะไรมันจะโหดอะไรขนาดนั้นวะอุ้ยไม่ถึงอะไรฮะ ดูย่อเลยดูย่อใหญ่เลย มาคนนี้มีฮิวตัวเองนะเมื่อกี้เห็นย่อฮิวแต่เขาถือ กล่องไอ้นี่นะกล่องปั่นไฟ มาได้คนต้นเกมนี่ไวอยู่นะ เขาน่าจะอยู่แถวนี้นะ BaByCK มองไม่เห็นเลย รอยเท้าก็ชัดเจนนั่นไงอยู่หลังบ้านหนึ่งคน โอ้โหนึกว่าจะสวนเอาสวนอยู่นี่หว่า <laughs> ก็มาเราไม่ได้แบบเป็นเนิร์ดใจร้อนที่ฟันไปเรื่อยๆนะ ปึ๊บไม่ถึงนะ น่าจะอยู่หน้าน่าจะอยู่หลังบ้านนะ ขอปล่อยแห่ก่อนแล้วกัน อยู่ไหนวะเนี่ยข้างบนหรือข้างล่างอยู่ข้างล่างเหรอ มาเฮ้ยเลย <laughs> ไม่เมื่อกี้นึกว่าเขาจะสวนนะเปล่าเลยแม่งเขาไม่ได้สวนนะ เดาใจเซอร์นะเล่น Nurse ต้องเดาใจเซอร์ด้วยนะ <laughs> ไม่เหมือน killer ตัวอื่นนะไม่ต้องเดาใจเท่าไหร่ อยู่ข้างในอีกแล้วเหรอ ตาม step ปะเนี่ย เข้าตู้เหรอ <laughs> เข้าตู้ไปทำไมวะนะ มีคนอยู่ข้างบ้านไมเคิลหนึ่งคนตรงถนนเหรอ อันนั้นน่าจะเป็นคนเดิมหรือเปล่า โอเค อ่ะย่อด้วย <laughs> อะไรคือเขาจะมั่นใจขนาดนั้นนี่ Nurse เป็นตัวโหดมากเลยนะทำไมถึงมาย่อใส่ เป็นผมนี่ไม่ค่อยจะย่อ Nurse เท่าไหร่นะเพราะว่า เราไม่รู้ไงว่าเขาเล่นตึงเปล่า <laughs> ไดฮาร์ดจังหวะหมอลำนะเฮ้ยย่อใหญ่เลย เขาไดฮาร์ดพลาดแล้วยังจะย่ออย่างเงี้ยทำให้ผมนี่ไล่ง่ายอะไรเงี้ย สวนเปล่า ไม่สวนเหรอ มา น่าจะได้แล้วนะตรงนี้ โอเค ตรงนี้เป็นที่เซียนผมเลยนะ มีคนอยู่ ข้างบ้านใต้ดินนะเมื่อกี้ที่เห็น ปั่นไฟอยู่ด้วย แล้วก็มีคนมาช่วยหนึ่งคนนะเมื่อกี้เห็นอ้อมไปอยู่แต่ผมปล่อยให้เข้าไปดึงนะ เรามาไล่คนปั่นไฟแล้วก็ให้อีกคนหนึ่งไปเสียเวลาต้องดึงแล้วก็ต้องฮิวอีก <laughs> เขาจะเสียเวลามากมา ไปไหนอยู่หน้าบ้าน เอา <laughs> เดินมาใส่หน้าเฉยเลยยังไม่ทันได้บิงเลยอันนี้คิดว่าเกิดการ มโนไปเองนะว่าผมจะบิง <laughs> ก็ถ้าเกิดใครอยากให้สอนเล่น Nurse นะครับผมก็จะสอนเท่าที่สอนได้แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็มาโชว์ skill play ก่อนแล้วกันว่า ระดับนี้พอสอนคนได้หรือเปล่านะ <laughs> กว่าผมจะเล่นเป็นนี่ผมก็เล่นไปเยอะอยู่นะกว่าที่แบบว่าจะมั่นใจขนาดนี้นะ ผมก็เล่นไปถ้ารวมๆนี่ผมว่าน่าจะได้สัก600ตาได้นะ <laughs> ที่รวมกับเซิร์ฟของยุโรปด้วยนะหรือว่าเซิร์ฟ global นั่นเองนะ เพราะว่าใน global นี้ผมก็เล่น Nurse แต่ผมบอกเลยว่า ถ้าเกิดผมไปเจอตี้ที่เป็นนี่คือผมไล่เขายากมากเลยบางทีนี่ผมฆ่าไม่ได้ด้วยนะ แต่ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าเล่นเก่งขึ้นด้วยนะ ผมว่าตัวละครเดอะเนิร์ดนี่เป็นตัวละครที่ต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกนี่เยอะที่สุดในเกมแล้ว แต่ถ้าพอได้เป็นแล้วนี่โหดมากเลยนะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ไม่เสียเวลากับการทำลายอะไรแบบ ที่ตัวละครอื่นต้องโดนอย่างเช่นต้องมากระทืบไม้อะไรเงี้ยเดอะเนิร์ดนี่ไม่ต้องมากระทืบไม้เลย หน้าต่างก็ไม่ต้องข้าม มันก็เลยเป็นตัวที่ติด tier SSR นั่นเองนะ <laughs> SAS ถุย SSSR นะ <laughs> พูดเป็นเหมือนการ์ดในเกมเลยนะ มาตัวเดิม มันไม่ถึงอะ ไปย่อใหญ่เลยทำไมเขารู้สึกถูกใจผมหรือยังไงเนี่ย ผมใส่ผ้าปิดตาแล้วผมมองเห็นนะ เฮ้ยดูทำไมถึงเขาย่ออย่างเงี้ยเขาก็โดนง่ายดิ <laughs> นึกว่าจะกด Dead Hard สงสัยเมื่อกี้เขาน่าจะกด Dead Hard ติดนะ ที่ผมไม่ฟันเพราะว่าเขามี เอา มี เขามีพลังงานบางอย่างหรือเปล่า อะไรครับเนี่ย ช่วงนี้เกมหลุดบ่อยมากเลยนะครับผมก็ปวดหัวอยู่เหมือนกันที่เล่น killer ก็เดี๋ยวขอตัดไปในเกมเลยนะครับผม โอ้โห ขึ้นสถานะไล่ล่าด้วย <laughs> แหมปั๊มแต้มกันเพลินเลยนะ อ๋อ คนที่เป็นเฟิงหมินตัวเมื่อกี้ที่เป็น หัวสีชมพูที่กดย่อๆนี่เขาตายแล้วเนี่ย บอทน่าจะแขวนให้นะ เพราะว่า เขาล้มไปแล้วนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่ายังไงก็ต้องแขวนอะ แต่รู้สึกไม่สะใจเท่าตัวเองแขวนเองนะ มา ไม่มีบัตรลาเลนดิ้งยังไงก็โดนนะ ลงมาแล้วก็กด Dead Hard นี่ผมเคยลองนะ มันก็ไม่ได้พุ่งเท่าไหร่นะ มันจะแบบ จิกหนึ่งอะ <laughs> แล้วคนนี้ก็ตายเลยเหรอเนี่ย โอ้ขอโทษที <laughs> ไม่ได้นับเฟสจำไม่ได้ด้วยแหละ เกมมันหลุดอะ ปึ๊บ บนบ้านไม่มีนะ แล้วก็ข้อเสียของการหลุดแล้วเข้ามาใหม่เนี่ย ก็ไม่ได้ยินเสียงเครื่องด้วยนะ เครื่องวันปั่นเท่าไหร่นี้ไม่ได้ยินเสียงด้วย คือมันแย่มาก ตอนนี้เราก็จะหาเซอร์ยากแล้ว เพราะว่าเหลือตั้ง โอ้ แล้วเขากล้าติดเครื่องเหรอ เหลือตั้งสี่เหลือ3เครื่องแล้ว <laughs> เมื่อกี้4แล้ว เหลือ3เครื่องเหลือเซอร์2คนนี้ ถ้าเกิดเขาเล่นเนียนนี่เกมนี้นี่นานมากเลยนะ ก็ขอภาวนาให้อย่าเขาได้เนียนเท่าไหร่ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นรอยเท้า โอเค เห็นนะ เมื่อกี้ไม่ ได้คิด ไม่คิดว่าเขาจะอยู่กับที่ นึกว่าเขาจะวิ่งมาทางนี้ วนรอบบ้านเหรอ ตัดเลยนะ มา แล้วก็บ้านนี้นี่เวลา Nurse blink ขึ้นเนี่ย มันชอบกระเด้งอ่ะ ตัวมันกระเด้งอ่ะ ยึบมา เมื่อก่อนนี้ผมนี่เบื่อ บ้านไมเคิลแบบจัดๆเลยนะ แต่ตอนนี้ก็พอเล่นได้หน่อยนะ <laughs> แต่ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงอ่ะ <laughs> เพราะว่าบางทีมัน blink ไม่ได้อ่ะ ผมก็งงเหมือนกันนะ มันต้องกำ blink มากกว่าปกติ แล้วพอเวลา กำมากกว่าปกติมันก็แบบเลยไปเยอะอะไรเงี้ย เดี๋ยวขออุ้มเลยแล้วกัน คนนี้นี่น่าจะยังไม่ตายนะ เพราะว่า เหมือนผมจะ จำได้แหละ เหมือนจะจำได้ลางๆว่าคนนี้ยังไม่ตายนะ แล้วก็ได้แขวนหาไอ้นี่ด้วย หาเขานะ โอ้ย BaByCK ไม่ทำงานเลยนะ ไม่แอบหลังเครื่องก็น่าจะ แอบตู้ปะเนี่ย อ๋ออยู่นี่ <laughs> นั่งเนียนอยู่เหรอ มา ขอเกมไวแล้วกันนะ ไม่อยากอยู่กับไอ้บ้านนี้นาน <laughs> บ้านไมเคิลนี่แม่งเล่นยากจัดๆเลย แต่ก็ถ้าเกิดเป็นคนที่เล่น Nurse เป็นก็ผมว่าน่าจะสบายนะ เพราะว่า Nurse มันชอบกับอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ สวนๆอะอะไรที่มันสวนๆอะไรเงี้ยมันจะทำให้ Nurse ได้เปรียบนะ พูดว่าสวนๆผมเข้าใจได้เองคนเดียวละเหมือนประมาณว่าระยะทางคือเดี๋ยว Nurse คือทางตรงอะไรเงี้ย แต่เซอร์ต้องหักเลี้ยวหักเลี้ยวอะไรเงี้ย ซึ่ง Nurse ก็จะได้เปรียบในการวิ่งระยะในระยะทางนั่นเองนะ ก็จบแล้ว <laughs> Entity ไม่พึงพอใจแต่บวกหนึ่งนั่นไง <laughs> อะไรครับเนี่ย GG Nurse Tulu Indra เหมือนแคนนี้เหมือนจะเป็นแคนอินโดนะ ตอนนั้นผมก็เจอกับแคนนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่เขาน่าจะมากดมากับใคร น่าจะเป็นเพื่อน เพื่อนใหม่ของเขานะ กุญแจแดง3ดอก ไม่ได้ใช้สักดอกเลยนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จบแล้วนะครับสำหรับ เกมที่เล่น The Nurse นั่นเองนะครับ ผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่านะครับ ผมก็ถ้าเกิดถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกไก่ตัวน้อยๆตัวนี้ด้วยนะครับ ผมก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมก็ บ๊ายบาย เจอกันนะครับ
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら。